วัดเชียงมั่นเป็นพระอารามแห่งแรกที่พญามังรายทรงสร้างขึ้นภายในกำแพงเมืองเชียงใหม่ประมาณปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ โดยพระราชทานที่ดินบริเวณพระตำหนักเวียงเชียงมั่นเป็นที่สร้างภายในวัดเก็บรักษาโบราณวัตถุที่สำคัญ คือพระเสตังคมณีหรือพระแก้วขาว สลักจากหินควอตซ์สีขาวขุ่นศิลปะล้านนาพญามังรายทรงอัญเชิญมาจากเมืองหริภุญชัย พระพุทธรูปศิลาสลักปางทรมานช้าง นาราคีรีฝีมือสกุลช่างปาละ และศิลาจารึกกล่าวถึงประวัติของวัดและเมืองเชียงใหม่ จารึกเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ โบราณสถานที่สำคัญคือ เจดีย์ช้างล้อมอายุเกือบเจ็ดร้อยปี
วัดเชียงมั่นหมายถึงบ้านเมืองที่มีความมั่นคง เจดีย์สร้างขึ้นใหม่ด้วยศิลาแลงในปีพ.ศ. สองพันสิบสี่ ในสมัยพระเจ้าติโลกราช กษัตริย์ล้านนาองค์ที่เก้าแห่งราชวงศ์มังราย และในอีก แปดสิบเจ็ด ปีต่อมา เมื่อพม่าได้เข้ายึดครองเมืองเชียงใหม่ เจ้าฟ้ามังพราหรือสมเด็จพระมหาธรรมิกราชาธิราชของพม่า โปรดให้พระยาแสนหลวงสร้างเจดีย์วิหารอุโบสถหอไตร กำแพงและประตูโขงขึ้น จนถึงสมัยพระเจ้ากาวิละ ปฐมกษัตริย์แห่งล้านนาราชวงศ์ทิพย์จักร จึงได้บูรณะวัดใหม่อีกครั้ง ความสำคัญของวัดนี้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสำคัญของเชียงใหม่คือพระเสตังคมณีหรือพระแก้วขาว
ด้านขวามือนะครับจะเป็นอุโบสถของที่ประดิษฐานพระแก้วขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมภายในกัน
เมื่อถึงคราวเทศกาลสลากภัตจะมีการถวายข้าวสลากที่วัดนี้ก่อนแล้วจึงทำที่วัดอื่นๆต่อไป อีกทั้งในอดีตยังเป็นศูนย์กลางการศึกษาและเผยแผ่พระพุทธศาสนา รวมถึงสถานที่รวบรวมโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะจิตรกรรมฝาผนังลายเส้น บนพื้นแดงชาติภายในวิหารหลวงซึ่งบอกเล่าเรื่องราวการสร้างเมืองและการสร้างวัด โดยเดินเวียนจากขวาจากจุดเริ่มต้นเป็นภาพเริ่มต้นเล่าเรื่อง ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ให้เกียรติติดตามรับชมและกด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยดีเสมอมา